นัดเอ้ย นัดเอ้ย จะไปหาย่าหาตาหายายแล้ว อย่าไปอ้อนนะ อย่าไปดื้ออย่าไปอ้อนแม่นะ รู้ไหมลูก เด็กดีนะ เดินทางโดยปลอดภัยนะลูกนะ อืม เดินทางสวัสดิภาพปลอดภัยลูก เดี๋ยวพ่อรออยู่นี่นะ รู้ไหมลูก เดี๋ยวพ่อทำงานรออยู่นี่ นะจ๊ะ อืม จ๊ะเอ๋ เอ้ <laughs> จ๊ะเอ๋ เอ้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อไปส่งนาริตะสนามบินนะครับ อืม เดี๋ยวพ่อไปส่งนะจ๊ะพรุ่งนี้นะ อย่าอ้อนนะ อย่าอ้อนแม่นะลูกนะ อืม ไปหาตาหายายหายายอย่าอย่าอ้อนอย่าดื้อนะ ไปหาพี่เน็ตเลยนะ อืม กินง่ายอยู่ง่ายนะลูกนะ แข็งแรงนะ อืม เดี๋ยวให้แม่ไลน์มาคุยกับพ่อนะ <laughs> ให้แม่ไลน์มาหาพ่อนะ อืม
อืม
อืมจะเอ๋ <laughs> แม่แม่จ้า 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 เอ้ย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  เอ้ยแม่แม่จ้า แม่แม่จ้า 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 พ่อพ่อจ้า แม่แม่จ้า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  พ่อพ่อจ้า ไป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  สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชโยบันไซชโยบันไซชโย บันไซชโย มานี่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  มานี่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  หน่อยหน่อยหน่อยจ้าหน่อยหน่อยจ้าหน่อยจ้าหน่อยจ้าหน่อยหน่อยจ้าหน่อยจ้าหน่อยจ้าหน่อย ตาหวานนะตาหวานทำไงตาหวาน ตาหวานตาหวานตาหวานกิ๊บกิ๊บกิ๊บ ป้าป้าวะ บุญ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  ชื่อ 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 มาซื้ออะไรเนี่ยนัดซื้ออะไร นัดไปซื้ออะไร หนูมาซื้ออะไรลูก ฮะ ซื้ออะไรลูก อาจารย์ อาจารย์จ้า เดี๋ยวสิฟันขึ้นยังฟันกี่ซี่ละเฮ้ย อ่าดิอ่าอ่า อ่า อ่า วาย วาย เอ้ยจ้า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 
ご来店中のお客様に楽しいイベントのご案内です。本日午後いちじより中央茶の体験会を行います。参加していただいたお子様に中央茶のフィギュアをプレゼントしております。こちらは各に限りがございますので、ご参加ご希望の方はサービスカウンターにてお声掛けくださいませ。本日もご来店いただきまして誠にありがとうございます。
ปักหมูปักหมู วาย เย้ เอ้ย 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 อุ้ย ว้าย อุ้ย อุ้ย อาจารย์อาจารย์อาจารย์ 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 อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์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 
พี่ยะไลน์มาถามพี่ว่า
ถามถามในกลุ่ม ว่ามาถึงกี่โมง ก็เลยส่งตั๋วให้ดู เมื่อวานเขาไปชัยนาท ไปไหว้พระไปอะไรกัน